ฝันเห็นแต่แนวเก่าๆ นายเก่าพร้อม
อืม
ถ้าตามความฝันของแม่นะ ความคิดเนาะ แม่คิดว่าเลขตัวเก่าที่มันออกงวดที่ผ่านมาหนึ่งหันเนี่ย วันที่ 28 มันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งติด บ่บนก็ล่าง บาดมาเมื่อคืนนี่ นี่แหละที่ฝันน่ะ บาดแล้วก็ไปฝันเกี่ยวกับช้างอีก ช้างโตบ่ใหญ่ดอก ช้างน้อย เป็นตาฮักตาฮัก
อืม
ย่างมา ทั้งผู้แม่น่ะอยากไปบายเนาะ อยากจับ เพราะว่าอีกอย่างในชีวิตจริงนี่แม่ก็ฮัก แม่มักช้างอยู่แล้วนะ
ครับ
เห็นละ เห็นอันซ้อน แล้วอยากไปจับเพิ่น แล้วให้จับแหน่ ให้แม่จับแหน่ว่าซั่น แต่แรกๆ คือจั่งเพิ่นสิย้านนี่ บ่สิบ่ให้จับ เอามือไปจับอันทั้งนอกก้นเพิ่น เวลาเพิ่นให้จับ มันเอาไปมาแล้วก็มือลูบหัวแล้วย่างเข้ามาหาบาด แล้วเอากล้วยให้หวีหนึ่ง เพิ่นละกินกล้วยบาด เอากล้วยให้เพิ่น
ครับ
แล้วเอามือลูบหัวเพิ่น ได้จับไปบายช้าง นี่แหละฝันเมื่อคืนนี่
อืม
แต่ว่าก็ได้เอาอันสูตรคำนวณนี่เสี่ยงอยู่ เอาเสี่ยงไว้เมื่อคืนนี่ก็ฝันแบบนี้ล่ะ
ครับ ฝันดีตัวแม่นั่นน่ะ ฝันดี ฝัน
เอาสูตรเจ้าของเฮ็ดแล้วแม่ก็มาเอามือใส่เบิ่งว่า เออ ยามเลขออกมันออกหยังจังซั่นนะ
ครับ
แม่ก็เฮ็ดของแม่จังซี่ไปทุกงวดทุกงวดเฮ็ดไป
เอามา
แล้วงวดแม่ก็ซื้อได้ 5 บาท 10 บาท ซื้อเล่นไป
ครับ เฮ็ดแล้วก็มาเทียบเบิ่ง
แต่สูตรนี้แม่ก็เฮ็ดมานี่ก็โดนแล้วเด้ ตั้งแต่ลูกน้อยๆ จนว่าลูกจนอายุได้ 20 กว่าปีแต่ละคนล่ะ
ครับ โอ้ เฮ็ดมาคักอยู่ตัวนี้ หลายปี
จนลูกได้ 23 ผู้น้อยก็ 23 ผู้ใหญ่ก็จนว่าสิได้ 27 28 ล่ะ
ฝันดีปานนี้
แม่ก็บ่ได้เอาลงช่องไสดอก ก็มีแต่เอาเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็ซื้อ นี่ล่ะ เล่นไปตามเพลงแม่นี่ล่ะ
ครับ เฮ็ดเองซื้อเอง
เออ แม่ก็เฮ็ดไปจังซี่แหละ ลางงวดแม่ก็บ่ซื้อ ก็ได้แต่เบิ่งจังซี่ล่ะ
ครับ
ต้องแม่ก็มักเฮ็ดเนาะ มักเฮ็ด มักจังซี่ล่ะ
อืม
แม่ก็มักสูตรคำนวณก็เฮ็ดไปจังซี่
คันนั้นหาลางเทื่อ
มีเข้ามีหลุดเนาะ เออ จังใดก็เอฟซี หาจังใดก็อย่าสิว่าคำแม่เด้อ หาใดมัน
ครับ
หาใดมันหลุด หาใดมันจังใดก็เลย
มันเป็นเรื่องปกติตัวแม่ เป็นเรื่องปกติ บางคนก็อินคัก เออ บัดมาเบิ่งเฮา บัดมาเบิ่งช่วงไอ้งวดที่มันบ่เข้าก็เป็นจ่มให้เฮาก็มีเด้
เฮ็ดจังใดเนาะ พ่อเฮงเงิน ผู้เฮ็ดนี่ ผู้เฮ็ดก็อยากให้เข้าเด้
ครับ
ผู้เฮ็ดนี่ก็อยากให้เข้า อยากให้ถืก
อยากให้ถืกซุงวด ซุงวด
อีกอย่างนี่ผู้เฮ็ดก็บ่อยากให้หลายโต ก็อยากให้ได้น้อยคู่
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดจังใดมันหังบ่ได้
ครับ
คือว่าเลข 100 คู่ เฮาตัดมาได้อยู่ 10 คู่ก็ แม่ก็ว่าสุดความสามารถแม่แล้วนะ
ครับ
แม่จังว่าก็อยากให้เว้าให้ FC ให้เพิ่นเข้าใจแม่ในตรงนี้
ครับ ก็ธรรมดาที่เฮาสิกลั่นกรองออกมาได้ปานนี้เนาะ
แม่น
เฮาก็ต้องมีสูตรมี การวิเคราะห์เสียสิดึงออกมาให้ได้เหลือน้อยๆคู่
มันปวดหัวพุ่นล่ะลางเทื่อแม่ปวดหัวมาแม่จนหยุดซะก่อนเพราะว่ามันเฮ็ดมันคิดไปบ่ได้
ครับ คันเลขไทยนี่ ของไทยนี่ วันที่ 1นี่ คันแม่ฝันดีจังซี่แม่สิมักตัวใดกว่าหมู่ครับ ในใจเลย
บ่มันบ่ ถ้าในใจก็มักตัววงเลย
ตัวใดครับ
มักตัว39
มัก 39
แต่ว่าแม่บ่ได้เอาเสี่ยงเด้
ท่านได้เสี่ยงบ่ครับ
บ่ได้เอาอธิษฐานเสี่ยงเพราะว่าหยังติมันใกล้ลาวแม่ต้องให้ลาวออกไปให้แล้วเรียบร้อยก่อน
อืม
คือหลังจากเลขลาวออกแล้วมื้อแลงนี่แม่ก็สิเอาเลขไทยเสี่ยง เสี่ยงแล้วน่ะมันฝันดีจั่งใดแบบใดแนวใดนี่บ่ แม่ก็สิโทรหาพ่อเฮงมื้ออื่นแต่เช้า
ครับเพราะว่ามื้อแลงสิเสี่ยงซะก่อน
แม่นเลขสิเอาเลขไทยเสี่ยงก่อน
ฝันดีจั่งใดจั่งค่อยสิ
หลังให้เลขลาวออกแล้วซะก่อนจั่งสิเสี่ยงได้
ครับ เดี๋ยวมันสิสับสนเนาะแม่เนาะมันจะค่อยบ่สับสน
แม่นแม่มันสิสับสน
เดี๋ยวเพิ่นสิว่า
ให้ลาวมันออกไปก่อน
เดี๋ยวเพิ่นสิว่า อัน ผู้เพิ่นอันสิให้โชคลาภเพิ่นสิว่าเออเสี่ยงเอาตัวใดแท้น้อ <laughs> เฮาก็เลยสิแยกแยะบ่ออก
เออแม่น แม่นอยู่
เออ เฮานี่แยกแยะบ่ออกว่าอัน เสี่ยงนี่ให้เสี่ยงออกของไทยหรือของลาวจั่งซี้นะ
แม่นอยู่เวลาเราเสี่ยงเราก็ได้อธิษฐานว่าอันนี้เป็นลาวเด้อ
อืม ครับ
งวดวันที่เท่านั้นเท่านี้อันนี้เป็นไทยเด้องวดวันที่เท่านั้นเท่านี้ออกวันอิหยังก็ได้บอกเพิ่นคักๆแน่ๆแล้วเราก็จั่งเอาเสี่ยง
ครับ แต่ว่าอยู่ในใจนี่ของไทยนี่มาแล้วแม่นบ่มักคิดมักไว้ในใจเจ้าของคือ39เนาะ
แม่นคือ39กับ
อืม
อีกอันอย่างหนึ่งเด้อมันเคยออกอายุแม่
อืม
คือปีวันที่ผ่านมาน่ะ อายุได้50ปี แม่ซื้ออายุแม่ มันออกอายุ บาดแต่ว่าปีนี้เนี่ย ปีนี้สิครบรอบได้51ปีเต็ม
ครับ
วันที่9กุมภานี่ล่ะ
9กุมภาที่สิครบรอบ 51เต็ม
แม่น 9กุมภานี่ครบรอบ51ปีเต็ม อีกอย่างเพราะว่าหยังตีคือเลขวิ่งล่างสองตัวมาตัวนะ
อืม
ที่ให้พ่อเฮงไปนั่น
ครับ
มันก็มี5กับ6อยู่แล้วแม่นบ่
ครับ
นั่นแหละ ก็คือเล็งใส่ก็มีอยู่เท่านั้นล่ะ ว่าอายุเจ้าของกับเลข39ที่วงนั่นล่ะอันนี้คือเป็นเลขไทย
เลข39นี่คนบ่ใครให้นะแม่ ส่วนมากก็สิมี36หลาย มันกลับหัวบ่หรือกลับหัวขึ้นมาเป็นเก้าบ่
จังว่าคือมื้อนั้นเนาะทั้งแม่เพิ่นโทรมาเนาะ เพิ่นว่าอีหลาให้ตัวให้เลขลาว
ครับ
อันจักคู่ก็บอกเพิ่นไปว่าได้หกคู่อีหลา36มันสิบ่เป็น39บ่หือว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะนะ
ครับ
ทั้งผู้แม่นั่นว่า แต่ก็แล้วแต่แม่เด้อแม่สิอวยหรือบ่อวยก็แล้วแต่ หรือสิรูดหลักสามไปโลดก็แล้วแต่ว่าซั่นจังซี่ว่าแล้วแต่แม่สิเฮ็ดว่าซั่น บัดเพิ่นรูดเพิ่นก็ได้รูดแหละทั้งล่างทั้งบนเลยเขามันออกทั้ง34ทั้ง39
อืม เที่ยวที่มีเที่ยวหนึ่งอัน มีคนฝันว่าได้จับหัวช้าง ตอนนั้นมันออกหยังน้อผม ผู้ใดน้อฝัน
ได้เอามือลูบมือได้เอามือลูบมือคลำหัวช้างแล้วได้ลูบไปคลำหัวเพิ่นดีใจหลายโอ้ยให้แม่จับว่าซั่น
อืม โอ้โอ้
แต่แรกคือจังสิบ่อยากให้จับ
ครับ
บาดนี้เพิ่นละย่างเข้ามาล่ะให้แม่จับดีๆเอามือลูบบาดเอากล้วยให้เพิ่นละกินบาดนี้ ผู้ชายผู้ที่มากับช้างอะจำได้จำเพิ่นได้คักได้แน่เลย
อืม
เพิ่นเป็นคนสูงสูงแล้วก็ผิวดำแดง เพิ่นมานำช้าง
คันบ่ว่าตีเป็นเลขนี่ก็เป็นโชคใหญ่นะครับ ได้จับหัวช้าง เป็นโชค
แม่ก็คิดว่าคือสิบ่ตีเป็นเลขอิหยังดอกก็คิดว่า
ใหญ่เลย
ก็ขอภาวนาสาธุขอให้ สูตรคำนวณที่แม่เฮ็ดแล้วเอาเสี่ยงนี่ขอให้มันเข้า
ครับ
มื้อแลงนี่ล่ะขอให้มันเข้าบ่บนกะล่างก็ขอให้เข้าแม่ว่า
ครับ
ให้ FC เพิ่นได้ ถ้าเข้าอีกงวดนี้คือเป็นงวดที่6
ภาวนาให้เข้าเนาะแม่เนาะ มันเข้าหกงวดแล้ว อัน FC เพิ่นก็สิรู้จักแม่ขึ้นเพิ่นก็สิคอยให้กำลังใจคอยตาม บางเทื่อเพิ่นก็โชคดีต่อกันหลายๆงวดเพิ่นก็อาจจะอยากทำบุญกับเราอยาก ดูแลซอยค่าหมึกค่าปากกาเราจั่งซี้นะแม่
ค่ะ
ครับอันนี้
อันนั้นก็แล้วแต่อันนั้นก็แล้วแต่เพิ่นแล้วแต่
ครับ
FC เพิ่น
ก็อยู่กับเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะก็แล้วแต่เพิ่น
ว่าเพิ่น จะดูแลเราบ่เพิ่นนี่ ทำบุญกับเราบ่นี่ก็อยู่กับผู้เพิ่นลงทุนนั่นล่ะเราก็ที่แรกเราก็ลงทุนแต่เรามันก็คือเข้าดีอยู่เราก็อยากแบ่งปันเนาะแม่เนาะเราก็มาเว้าสู่ฟัง
ค่ะ ค่ะจังว่าแม่มีความคิดจังซั่นล่ะจังว่าแม่ว่าโอ้ย แม่ก็ได้มีแต่ได้เฮ็ดเบิ่งแต่ละงวดละงวดก็คือจังเข้าอยู่ว่าซั่นแม่ว่า
ครับ
แม่แต่ก่อนแม่ก็ตั้งแต่พ.ศ. 67 68ที่แม่เอาลงช่องเนาะ ออกจากหั้นแม่ก็บ่ลงช่องจักเทื่อ บ่ลงช่องใด ได้ก็ได้แต่เฮ็ดเบิ่งเจ้าของเล่น เฮ็ดเล่นไปจังซั่นนะ
ครับ
แต่เพิ่งมาเอาลงนำพ่อเฮงมื้อนั่นล่ะ
ครับ
กับแม่โนนนั่น
งวดนี้จังได๋ขอให้เข้าอีกเด้อเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าแม่ก็ว่าก็ขอให้เข้าอีก เพิ่นเข้าเบิ่งหลายๆ
ก็เบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็สิอยู่กับ เบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็สิอยู่กับนี่ล่ะแม่ เบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็สิอยู่กับบุญของแม่นี่ล่ะ สิมาอุ้มช่องให้พ่อเฮงก็ได้ เลขเข้าดีๆ เพิ่นก็มาเบิ่งเองดอกเนาะแม่เนาะ เอา ก็ขอให้แนวทางเข้าเนาะแม่เนาะ เหมือนลืม
เป็นหวัดแฮง
อย่าลืมว่าแม่เป็นอันที่เพิ่งของหมู่บ้านเด้อ
<laughs>
เป็นที่เพิ่งของหมู่บ้านเด้อ
สาธุ ขอให้เข้าเด้อ มื้อแลงให้เอฟซีได้เงิน
ครับผม โอ้ย สาธุ สาธุ ให้แม่นคือจังคิดไว้นะเด้อ เอา ผมก็บ่รบกวนแม่ละครับ รบกวนแม่มาเท่าใดนี่ โอ้ 20 กว่านาที เอาแม่พักผ่อนซะครับผม
จ้า จ้า
ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ